ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จเรยนต์มอเตอร์นะครับจเรยนต์นะครับก็อยู่ที่ขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับก็ อยู่กับเจ้านี่เลยเต่าคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับก็คือปีสองพันห้าร้อย สิบสองอ่าประมาณปีสิบสองนะครับสองพันห้าร้อยสิบสองนั่นเองนะครับก็ทะเบียนก็สามารถที่จะ อ่าต่อให้ละเรียบร้อย ส่วนด้านเครื่องยนต์กับยางเนี่ยใหม่เรียบร้อยนะครับเครื่องเป็นเครื่องยนต์เดิมๆก็คือเครื่องยนต์ พันสามร้อย แล้วก็ขายพร้อมทะเบียนไปเลยประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยมากนะใครมองหาอยู่นี่เขาเก็บแบบ เก็บครบแล้วเก็บคลีนมากๆเลยนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวค่อยฟังราคากันแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้ยางใหม่ด้วยยางของ Maxxis นะครับยางใหม่สี่เส้นเลยแล้วก็แบตใหม่แล้วก็ตัวนี้ใหม่เรียบร้อยนะครับเก็บงานครบเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้านในกันครับ นี่ ประตูอ่ะให้ดูประตูก่อน ปิดแบบ ปิดแบบกึ๊บมากอ่ะ เนี่ย อืมดูแผงประตูด้านข้างเขา ใครมองหาอยู่เนี่ยเป็นรถที่เก็บสะสมละไม่ควรพลาดแล้วนะครับ กับราคานี้นะครับ โอ้โหดูแผงประตูครับเก็บใหม่หมด แล้วก็ด้านเบาะก็เก็บใหม่เรียบร้อย ข้างหลังก็จะเป็นเบาะโซฟานะครับนี่เบาะโซฟานะครับ กลิ่นก็ยังมีคงความคลาสสิกเลยอะ ดู มีครบอะผ้าหลังคงหลังคาแบบ เจ๋งมากเลยอะ เก๊ะเก๊ะแบบ เจ๋งอะ มีแอร์ด้วยนะครับแอร์เป็นแบบแอร์แขวนนะครับ เกียร์ก็เกียร์ธรรมดานะครับ ถือว่าโอเคครับ ไมล์ก็ ไมล์แท้นะครับไม่เกินแสนนะครับเป็นรถเก็บ สวยมากนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหมครับ
เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดานะครับ โอ้ย
ใช้ได้ทุกชิ้นเลย
อืมไม่มีที่ติเลย
เดิมทุกชิ้นใช้ได้ทุกชิ้นด้วย
เดิมทุกชิ้น ทำไมถึงขายอ่ะ
บอกแบบลูกผู้ชายนะ
อ่ะฮะ
เขามาถามซื้อตอนนั้นเขาให้สามแสนผมไม่ไอไอหลานไม่ขาย
ไม่ขาย เพราะว่ายังใหม่อยู่
มันยังมันยังหลงอยู่อ่ะ
ยังหลงอยู่ก็มีร่องรอยตำหนิ
หลานอ่ะ มีบ้างสีมีบ้าง
เพราะว่าตามอายุการใช้งาน
ครับ
แล้วคันนี้เปิดยังไงครับเนี่ยข้างหน้า ต้องใช้กุญแจป่ะครับ
ไม่ใช่กุญแจ จะใช้ได้ทุกอย่างเลย
ทะเบียนเป็นหมวดเก่าเนาะแต่สวย สวยมากเลยอะ แล้วนี้เขาภาษารถโฟล์คครับเรียกว่าตาตั้งหรือตาหวาน
เนี่ยกุญแจยังกุญแจยังเดิมเลย
เออนี่กุญแจยังเดิมมาเดิมแบบ เหมือนยนตกะยนตกิจยนต์อะไร <laughs> นำเข้ามาสมัยนู้นนะนะ มันก็จะต้องเครื่องเขาอยู่ด้านหลังนะครับ
เครื่องอยู่ข้างหลังแอร์นี่เปิดผมลืมแล้วนี่
อยู่ด้านหลังอันนี้ก็เป็นของใส่ของนะครับ
ลืมลืมเปิดยังไงเดี๋ยวลืมเลย
อืมแต่มันก็เปิดใช้ได้ทุกส่วนนั่นแหละ
ได้ทุกใช้ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกส่วน ประมาณนี้นะครับอย่างหล่อๆเลยครับราคาพี่เลยบอกว่า ตั้งไว้ให้ต่อรองได้เนาะตั้งไว้ที่สามแสนสามหมื่นสามพันบาทนะครับคันนี้ ก็ มันเป็นรถที่แบบ เอกลักษณ์เฮ้ยสตาร์ทติดด้วยเปิดไฟให้ดูหน่อยเปิดไฟ ไฟติดครบไหมเอ่ย ทีเดียวนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับนี่เรามาตอนนี้เครื่องยังเย็นๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยครับ นี่ไฟติดด้วยไฟเลี้ยวติด อ่านี่ไฟหน้าก็ติดนะครับเดี๋ยวไปดูไฟหลังให้นะครับ ไฟหลังก็ติดเหมือนกันนะครับ ไฟหลังก็ประมาณนี้นะครับ เดินเบาแบบว่านิ่งมากอะเดินเบานิ่งมากอะอ่านี่เครื่องเปิดได้นะครับ โอ้โหเครื่องโคตรเฟี้ยวอ่ะดูดิ มีแอร์ด้วยนะพี่บอกมีแอร์ด้วย โอ้โหขับ หล่อมาก โอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวจริงเครื่องพันสามนะครับ สวยสวยจริงคันนี้ ถ้ามีตังค์เนี่ยผมเอาไว้เองแล้วเนี่ยโอ้โห
หายาก
ผมชอบเออผมชอบรถแบบเก่าๆอย่างเงี้ย
ห้าสิบ รู้สึกว่าจะห้าห้าสิบห้าสิบสองปี
ห้าสิบสองปีอ่ะคิดดูดิแล้วคุณตาคุณตาไอ้ตรงนี้มัน เติมน้ำมันกันกี่ลิตรครับสมัยนู้นนะครับ
ไม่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 เท่าไหร่น้ำมันไม่เท่าไหร่ไม่ไม่ไม่
ไม่เท่าไหร่เนาะ เขาเปิดกันตรงนี้เนาะถังน้ำมันครับ
ไม่หัวมันเปิดตรงนี้
อ๋อ เปิดตรงนี้ปุ๊บมันก็หุ้ยเด้งไฮโซด้วยนะนี่นี่เด้งไฮโซด้วย อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอโฉบด้านในอีกฝั่งหนึ่งหน่อยนะครับ
ได้เลยเชิญเลยเชิญเลย
อ่า ก็ คันนี้เราก็มากันสามรอบอะกว่าจะได้ถ่ายในรอบที่สามนะครับ <laughs> เพราะว่ารอบแรกก็ไม่อยู่ครับนี่ ฝั่งด้านนี้ก็เป็นแผงประตูทำใหม่นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เก็บใหม่เรียบร้อยนะครับมี เป๋าจิงโจ้ให้นะครับ อย่างที่บอกครับเป็นเกียร์ธรรมดาครับพวงมาลัยพวงมาลัยเดิมครับตาพวงมาลัยเดิม เดิมหมดเลยนะครับ นิ่มมากเลยอ่ะ โอ้โหสุดติ่ง
เรือนมุงเรือนใหม่เดิมหมด
เดิมหมดหัวเกียร์ก็เดิมอ่ะ
เดิมอ่ะเดิมหมดทุกอย่างอ่ะ
อืม
ต้องให้หลานมันมา
เพราะว่าคันนี้เป็นของหลานครับแล้วก็
หลานมันใช้อยู่มันรู้
ใช้อยู่ รู้หมดทุกซอกทุกมุมครับอืม
ทำยังไงทำยังไงมันรู้หมด แล้วใช้ได้ทุกชิ้นเลยรับประกัน
อืมขับไปแบบหล่ออ่ะ หล่อหล่อ
ต้องให้หลานมันมาเออตรงนี้กดอย่างนี้นี่กดอย่างนี้มันเป็นคนใช้อ่ะ
หล่อจริงหล่อจริง อืมอืมอืม เพราะว่าเพราะว่าตาเขาสายออฟโรดนะครับนี่รถตาโคตรเท่อะดูดิประมาณนี้นะครับ ก็ เบอร์โทรอยู่ตรงไหนวะ นี่นี่เดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรให้นะครับเผื่อใครสนใจ เบอร์โทรก็ติดต่อพี่ เจเลนะครับหรือว่าชื่อเล่นชื่อว่าพี่เลนะครับก็เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง สอง เก้า สอง เจ็ดนะครับก็คลิปนี้ก็พามาดูเจ้าโฟล์คเต่านะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น ตาตั้งหรือตาหวานอะภาษาภาษาเขาเนาะประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจที่เป็นรถแบบว่าคลาสสิกโบราณเนี่ยก็ยังพอหาได้อยู่นะครับก็ติดต่อพี่เขามานะพี่เขาก็จะหาให้ได้นะครับอย่างพวกรถเงี้ยก็มีแบบครบๆเนาะ นี่มีเพียบๆเลยแล้วก็ อันนี้ Isuzu ใช้เอง อันนี้ไม่ไม่ขายนะครับ
แต่ราคาก็ไม่แน่
อ่ามาเท่าไหร่ในใจมีเท่าไหร่เนี่ย
แสนห้า
แสนห้านะครับคันนี้ก็เป็นเครื่องดีเซล ปีเก้าห้าหรือเก้าเจ็ดตา
ปีปีสามเจ็ดอ่ะสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดอ่ะ
ปีสามเจ็ด ได้ทะเบียนสกลเป็นเลขสี่ด้วยเหรอให้พร้อมทะเบียนไหมครับ
ทะเบียนผมไม่ให้
ไม่ให้ทะเบียนไม่ให้นะครับคันนี้ขายแสนห้านะครับก็ถือว่าเป็นรถบ้านๆที่แบบรู้ประวัติเจ้าของ
อ่ะ
รู้ประวัติเจ้าของอะไรก็ดีไปหมด เพราะว่าดีมาก
เนี่ยประตูเนี่ย
นี่ประตูกิ๊บเลยอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
ไม่มีตกไม่มี
เนี่ย
หล่นเลย
เนี่ย
อืมกึบกึบเลยครับ ก็มั่นใจได้เพราะว่าแห้งๆบางๆเดิมๆดูดิเนี่ย
แห้งแห้งแห้ง
สีแบบปึ๊กๆไม่มีหนาเลยเนี่ยป้องป้องป้องเลย นี่ประมาณนี้คันนี้ก็คือ รอตาเบื่อแล้ว <laughs> ใช้อยู่ไม่เบื่อสักทีแล้วโคตรหล่อคันนี้
ใช้อยู่
ขับไปแบบ
ใช้ทุกวัน
ไปไหนบ้างขับไปไหนบ้างครับตา
จะไปบ้านมา
บ้านมานี่
แต่ว่าเวลาไปสกุลสกลไปบ้านเราเนี่ยไป
อืมไปสกลก็ไปเส้นนี้เลย
ไปกาฬสินธุ์เนี่ย
ไปกาฬสินธุ์สกลทางนี้เลย โอ้โหหล่อมากคันนี้หล่อหล่อสุดๆเลย มีวินไฟฟ้าด้วย ใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะครับคลุมผ้าไว้นะครับ โอ้โหคันนี้แบบ แล้วถ้าสมมติเบื่อเบื่อขายอะไรราคาในใจ
เขาเขาให้ผมหกแสนห้าแล้วนะ
หกแสนห้า
ให้แล้ว
อืมให้แล้วแต่ยังไม่ขายนะครับ
ผมบอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่นี่ใหม่ๆผมเพิ่งเปลี่ยนยางเพิ่งใส่โฟร์พาวเวอร์
อืม อืม
เพิ่งใส่ดิสเบรก
อืม
หมดไปหกหมื่นอีกแล้ว
อืม ทำรถ
ทำเองอ่ะ
อืมทำเองไม่มีวันว่าสิ้นสุดเนาะทำรถเนาะ
ครับครับ
ไหลไปเรื่อยครับ โอ้โหหล่อมากคันนี้ แล้วก็มีรถของตาอีกเพียบเลยนะครับ ก็มีทั้งโซนที่ขายทั้งโซนไม่ขายนะครับคันนี้ก็ยังไม่ขายนะคัน
โอ้จอดอยู่สกลก็เยอะ
สกลอีกเยอะเลยนะครับแล้วคันนี้ก็หล่อๆเลยยกสูงมาแบบ
ครับ
โช้ค Profender มาเลยอ่ะคันนี้ โอ้โห มาเต็มเลยคันนี้ คันนี้รุ่นอะไรเนี่ย จี๊ปนะครับ
ซี เจ หกหน้ายาว
ซี เจ หก หน้ายาวนะครับโอ้โหหล่อมาก ไม่มีที่ติ ลองจริง โอเคก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับพาเดินดูนะครับก็ไงคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากมากครับครับนี่อันนี้ก็สวยนะครับ